ด้วยจ้ะอ้าวมีใครเอาอีกจ๊ะ อาหารละสามพันบาทใครยังไม่ได้จ๊ะ
สาธุ มีไหมเงียบ
อาพี่สุพินปานวางสักหนึ่งไหไหม หาที่บ้านมีอ๋อ
ไม่
หืม
ไม่บ้านมี
อ๋อแม่บ้านมี แม่บ้านอยู่ไม่กล้า ไม่กล้าบูชา
ไอ้เวลาแม่บ้านมานี่เงียบตลอดเลยนะโยมสุพิน
เอออ๋อเรียกเหมือนถูกโดนมนต์สะกด
ผบทบไง
อืม อ่า
ผู้บัญชาการที่บ้าน
ถูกต้องจ้ะโอ้เวทนาแท้เนาะจะแกะน้ำกินยังแกะไม่ได้
กำลังจะแก่เหมือนกันจะกำลังหาคนแก่
เนี่ย
เนี่ยมีลูกมือ
โอ้คนไม่ได้จ้างลงมืออย่างเขาอ่ะ ต้องทำมาหากินด้วยตนเอง
ได้หรือยังได้หรือยังได้อีกไหม
จ้ะสาธุจ้ะ อ่ะนะหนุ่มท่าโพ เนี่ยรับไปแล้วเอาไปจองใส่ตู้ไว้ด้วยจ้ะ จะได้รู้ว่าใครรับแล้วใครรับใครยังไม่ได้รับจะได้ค่าใบจองทิ้ง จ้ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็นั่งเช็คอินเฟซบุ๊กไปก่อนนะโยมนะ โอตกอวยพรไปก่อน
อ่ะ ใครที่บูชา หายเรียบร้อยแล้วญาติพี่น้อง
ว่าไงแล้ว
หลับหรือยัง
ยัง
ไม่ได้ขึ้นเวทีนะ
จะไปยื่นไม้ตายเลย
อ้าวขอความกรุณาตอนนี้ถึงนาทีทองแล้วจะแจกแล้วจ้า
จัดสองแถว
จัดสองแถวด้วยความเคารพจะแจกจริงๆรอบนี้ใครจะ
อ้าวแถวนี่นะดูมืออันนี้คือแถวที่หนึ่ง
แถวที่สอง
แถวที่สองพอใครอยู่นอกแถวไม่นับ
จ้ะ จ้ะไม่นับจ้ะและ
ขอสองแถว
แล้วขอความร่วมมือใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อเขาเรียกว่าทำบุญปีใหม่บางคนตื่นเช้ามาอยากทำบุญวันนี้เราไม่ต้องไปไหนไกลทำบุญกับหลวงพ่อได้เลย
ตรงนี้จัดแถวก่อนโยมตรงนี้จัดแถวก่อนจัดแถวก่อนตรงนี้นั่นเนี่ย
อ่าจัดแถวเป็นสองแถวจ้ะ อ่าคุณพี่จ๋า
นี่นี่นี่ที่ที่อยู่เกินไม่เอานะโยมนะ
อ่าคุณพี่จ๋าที่อยู่เกินไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้คนอันนี้เอาคนแรกเอาเนี่ยสองคนนี้เนี่ยคนแรก
อ่า จ้ะ
สองคนนี้
ลูกพี่ให้ขอโทษนะแม่นะ
นี่นี่สองคนนี้นะ
สองคนนี้นะแล้วก็ขอความร่วมมืออย่าเข้าไปลุมหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่คนเดียวเดี๋ยวด้านในไม่มีอากาศหายใจจะจะเป็นลมแจกกันไม่หมดแถว
เนี่ย
อ่า
อ่าเนี่ย
จ๋าจ๋าใจเย็นๆจ้า
กรรมการคอยมาดูนี้มั่งดิ
อ่ากรรมการจ๋า อ่ากรรมการไอ้อ่ากรรมการพี่หนุ่มจ๋าพี่หนุ่มน้อย พี่หนุ่ม พี่ลงพี่ลง
เดี๋ยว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 ต่อแถวก่อน
เดี๋ยวต่อแถวก่อนจะถ้าเกิด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินนะเดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งเดิน
ถ้าเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นจะขอยุตินะ
ตรงนี้ ตรงนี้อย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวโยมอยู่ก่อนอย่าเพิ่งเดิน
อย่าเพิ่งเดินจ้ะ
ตรงนี้ยืนนิ่งๆอย่าเพิ่งเดิน
เดี๋ยวนี้พี่นมพี่นมมาตรงนี้
ให้ลูก พี่โน
พี่นม พี่นม
พี่โน
พี่นมมานี้มายืนคุมตรงนี้หน่อย
คอยคอยมาคุมตรงนี้ไว้ห้ามห้ามให้เป็นแค่สองแถวพอ
จ้ะ เอาแค่สองแถวพอ หยุดก่อนจ้า
อะ
อย่าอย่าดังจ้าอย่าดัง
อย่าอย่ายุ
อย่าดังของขวัญปีใหม่จ้ะ
อย่ายุกันโยม
ของขวัญปีใหม่จ้ะ
อย่ายุกันอ่าอย่าเพิ่งเดินอันนี้ให้เขาหลุดไปก่อน ไปงั้นมันไม่หมดเนี่ย
จ้ะ อ่าเข้าไป
อ่าตรงนี้เมื่อได้แล้วโยมเจริญพรเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้แล้วอย่ายุอย่ามุงตรงนี้ให้ออกไปก่อน
จ๋าแม่คุณแม่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
อย่าตรงนี้เพิ่งไปจ้ะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนพี่โมกันให้ดี
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนค่อยมาถอด
อ่าออกไปให้หมดก่อนจ้ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 
อ่าอย่าเพิ่งเดินเข้าจ้ะ
คนที่อยู่รอบๆไม่ใช่คณะกรรมการออกไปก่อน
อ่า อ่าค่ะค่อยๆเคลียร์
ให้หลุด ให้หลุดออกแถวให้ออกไปเป็นแถวออกไปเป็นแถว
อ่าออกเป็นแถวไปจ้ะ
กันให้ไปเป็นแถวอย่าแซงคิว
อ่าอย่าแซงคิวกันนะ
เพราะว่าคนที่อยู่ด้านหลังเขารออยู่
ได้กันทุกคนจ้า
อาออกไปเลยอย่าแซงคิวให้ออกไปเป็นแถวห้ามแซงคิวเพราะว่าโยมข้างหลังก็รออยู่พอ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 ให้ไปต่อคิว
ไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะใจเย็นๆจ้ะ
ให้เข้าไปเป็นให้ไปเป็นคู่เอากันไว้เออกันกันไว้เป็นบล็อกอย่างนั้นแหละกันไว้เป็นบล็อกอย่างนั้นแหละห้ามแซงคิว
จ้า
ออกไปเลย
ก็ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะใครจะร่วมบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อยกตู้มาใกล้ๆหลวงพ่อหน่อยจ้า
เออ
จะได้สะดวกสบายต่อญาติพี่น้องจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
กันเป็นบล็อกออกไปงั้นแหละ
อ่า
อย่าให้มาแซงคิว
ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยขออนุญาตสองแถวนะแม่นะ
ได้หาได้ของฟรีด้วยจ้ะ
อย่างน้อยก็จะรับกันทุกคนจ้า อ่าน้องนิวไปยืนคุมหางแถวหน่อยลูกถ้าใครต่อจากน้องนิวมา
เดินเลย ยกมือไหว้เลย
ถือว่าโมฆะจ้ะไม่ต้องน้องนิวก็ได้ เอาน้องฝนก็ได้
เดินยาวเลยจ้ะเดินยาวเลยเดินยาวเลย
ยังอยู่ป่ะ จ้ะไปยืนหางแถวให้หน่อยจ้ะ นะ ว่าจ๋า
ฮะ
จ๋า
อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษทั้งนั้นเลย
อันนี้เป็นพิมพ์ โอ้พิมพ์พิเศษทั้งนั้นเลยเนื้อขาว
โอ้โห โชคดี
องค์ละองค์ละสองร้อยบาทจ้ะที่แจกวันนี้นะ
โชคดีโชคดีสาธุ
โชคดีด้วยสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
อย่าไปทิ้งนะ
ปกติให้สั่งจององค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้แจกเนื้อขาวให้ญาติพี่น้องกันทุกคนเลยใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อก็ปัจจัยถือออกมาสาธุขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จเพราะเราทำบุญไปครั้งแรกของปีนี้ไง
ห้ามทำร่วง เออสอง
อ่าปกติ
ห้ามแซงโยมจ๋าต้องต่อคิวจ้ะไม่ได้จะต้องไปต่อคิวนะใครที่มาแล้วไปต่อคิวได้เลย
อ่า ใจเย็นๆจะแป๊บเดียวนะ
เออ ต้องไปต่อคิว
เดี๋ยวไปนั่งรอก่อนก็ได้จะนั่งรอก่อนก็ได้จ้ะ อ่าเรารอกันมาตั้งแต่นู้ ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
อ่า ถ้าใครที่จะมารับของกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญพรไปต่อคิวด้านโน้นจ้ะ
นะหางแถวด้านโน้นจ้ะ อ่าอ่ารับแล้วใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อปัจจัยใส่ตู้ได้เลยถือว่าเราได้ทำบุญวันแรกจ้ะนะสาธุปัจจัยใส่ตู้เลยอนุโมทนาบุญกับคุณแม่หย่อนไปแล้วหนึ่งใบจ้ะอนุโมทนาบุญด้วยอาปัจจัยใส่ตู้ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจ้ะถือได้ว่าเราได้ทำบุญกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็มอบของที่ระลึกให้อ่าแล้วแต่กำลังศรัทธาปัจจัยใส่ตู้เลย
เดี๋ยวคนอื่นเขารออยู่ เออสาธุอนุโมทนากัน นะ สาธุ
นะนะมาโมมาพุทมาทามายะมานะทาลิติเพียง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  ฟังทันปะ
คาถาอะไรวะเนี่ย
เป่าไปเรื่อยเลย ก็เป่าสตางค์ใส่ตู้
อ๋อเป็นนักเมตตา
ไม่ได้เป่าหัวพระอะไรล่ะ
เป็นนักเมตตา
นะเมตตานะมาโมมาพุทมาทามายะมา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 นะทาลิติเพียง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 
ไม่ไอที่มามานี่มันนึกคาถาไม่ออกเลย
ก็ใช่ไงครับก็เวลาที่เกจะร้องจะร้อง อย่างนั้นแหละนึกไม่ออกไง
อ่าเพราะฉะนั้นญาติโยมเอ๋ย
ญาติพี่น้องปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะ
อธิษฐานและปัจจัยใส่ตู้นะ
จะอนุโมทนาบุญด้วยจากสาธุใครปัจจัยใส่ตู้ขอให้รวยรวยรวย
อย่าเวียนเทียนตอนนี้รู้สึกมีคนกำลังจะเวียนเทียน
รวยเรื้อรัง เอาเจ้าหน้าที่ของทางวัดอย่าลืมนะจ๊ะไปปิดหางแถวให้ด้วย
ห้ามเวียนเทียนนะโยมนะ
เอาปิดหางแถวให้ด้วยจ้ะสาธุโอ้ยแน่นขนาดเลยปลื้มอกปลื้มใจ ใครจะน้ำมนต์ก็เอาตักไปได้เลยนะอนุญาตให้ฟรีจะเอาไปทาแก้เมื่อยแก้ปวดเอาไปอาบหัวลูกหัวหลานจะได้เก่งๆนะ
เออ เออ
จ้ะไปดูหางแถวด้วยจ้าสาธุพุทธังสตางค์ใส่ตู้ได้เลยจ้า
ปิดหางแถวเลย
แบงค์ใหญ่แบงค์พันก็ใส่ไปเลยไม่มีสตางค์เหรียญไม่มีสตางค์ย่อยให้แลกนะจ๊ะ
ปิดหางแถวปิดหางแถว
มีเท่าไรก็ใส่ไปได้เลยจ้าใส่ให้เต็มล้นไปเลยนะอนุโมทนาบุญด้วยจ้ะอธิษฐานให้ดีถือใบแบงค์มาเลยวันนี้เรามาทำบุญเป็นครั้งแรกของปีนี้สาธุขอให้ลูกรวยเป็นคนแรกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ก็ขอเป็นของลูกคนเดียวอ่าแต่ผมรับรองได้งวดนี้ผมไม่เอารางวัลที่หนึ่งอยากได้รางวัลที่สอง
เออ
เอาสักห้าสิบใบก็พอ
โอ้โหมันยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งอีกมั้ง
อ่าเอารางวัลที่สองก็ถึงไงถึงก็ไปไง
โอ้โห
ก็จะรางวัลที่สอง
ช้างกำไรเกินควรอีกแล้ว
อ่า สาธุอนุโมทนาบุญปัจจัยใส่ตู้นะตามกำลังศรัทธา
สาธุชื่นใจ
อ่ามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากถ้าไม่ได้สตางค์มาก็สะกิดคนข้างๆยืมไปก่อนนะ
นี่นี่ยืมนี่ก่อนเลยนี่
ฮะ
ยืมนี่
ลืมเอากระเป๋าตังค์มาประทานอภัย
ตบได้ไหม
อาสาธุจ้ะ ขอให้แบตกล้องหมดก็พอแบตคนเก็บไว้ก่อน
อนุโมทนาได้นะโยมนะเ
ถ้าไฟคนหมดก็จะยุ่ง
อายุมั่นขวัญยืนจ้ะ
จ้าอายุมั่นขวัญยืนนะ
มี
มีสีสุขจ้ะทำบุญวันแรกวันนี้ขอให้รวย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 
รวยกันแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวกลับไปบ้านเงินเต็มบ้านเลย
กลับไปถึงบ้านนะกลับไปบ้านขอให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน
นอนตื่นขอให้เงินแสนหาย
กลายเป็นเงินแสนเงินล้าน
กลายเป็นเงินล้านสิบล้านร้อยล้านกันทุกคนจะอนุโมทนาบุญด้วยสาธุร่วมบุญกับหลวงพ่อ